Perk perk แม่งปรับมาโหดขึ้นแต่ละ perk อะ
ไอ้ perk กระทืบเครื่องก็รู้สึกว่ากระทืบแรงมาก
สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันแรงแรงระดับแรงลดเป็นข้อเลยปะวะ
ไม่รู้ไม่ไม่เคย ไม่เคยมีใครทดสอบอะส่วนใหญ่ก็คือแบบใส่มาถีบแต่ก็แบบบอกไม่ได้อีกว่าแบบเอ้ยเชี่ยแม่งลดไปเยอะแค่ไหนวะ
แต่ไอไอหกเปอร์เซ็นต์อ่ะแม่งกระจึ้งหนึ่งจริงๆอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่
เออไม่ไม่เห็นหมดเลยเหมือนกระทืบปกติเลยไอหกเปอร์เซ็นต์ตอนอันแรกอะยังไม่ปรับอะ ไอเจสเจสเจสเดินไปกลาง
ทำไมเสียงเพลงขึ้นใกล้กูเอ้า เชี่ยแม่งแล้ววิปเปอร์ไปเตือนกูหน่อยวะว่ามันมาทางไหน
เอ้ากูอยู่ข้างบนมันไม่เอากูอะ
ก็กูบาดเจ็บไอ้เหี้ยไม่ไปโอ้ยเหี้ยเผลอเดิน อืมเกือบ น่ากูแล้ว
หามึงอยู่
เครื่องหมายปั่นแล้ว
ไม่หามึงแล้ววะ เอ้ยมันหามึงอยู่ปะวะ มันไม่เอากูอ่ะมันเดินเหมือนเดินเหมือนกำลังหาใครสักคนเป็นเหยื่อ
แปลกๆว่ะ
เห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว เห็นกูอยู่ในสายตาแล้ว
เฮ้ย
อืม ที่ผ่านมาคือแบบกูกระจอกเกินไปไม่เห็นอยู่ในสายตา
Oh no!
แอนิเมชันข้ามกระต่างหน้าต่างดิ ไม่ชินเลย
แม่งเปลี่ยน
มัน smooth ขึ้น
ดูดีไงดูดี
แต่มันก็รู้สึกเหมือนช้าๆไงเพราะปกติกูกดปุ๊บแม่งตัว warp แล้วก็ค่าแอนิเมชันกระโดดเลย
<laughs> อันนี้จริง ไอห้องเออเออห้องที่แม่งมีหน้าต่างกับประตูสองบาน
มึงอย่าบอกว่าปั่นระเบิด
ไม่ไม่ไม่ปั่นระเบิดก็แย่แล้ว
เมื่อกี้เห็นมึงปล่อยอะคิดว่าระเบิด
ไม่กูยินเสียงฆาตกรเดินกว่าวิปเปอร์แม่งไม่แจ้งเตือนกูกูเลยต้องเดินเองตอนนั้น
มันระยะสี่สิบนะ
ไอ้เมื่อกี้ที่กูโดนตีอ่ะไม่ยังไม่แจ้งเตือนกูเลยค่ะกูก็กูแบบทำไมมึงไม่แจ้งเตือนกูวะแม่งยืนเดินมาตีกูได้แล้วหนึ่งทีอ่ะ
ระยะยังไม่ถึงสี่สิบไงเมื่อกี้มันคือสี่สิบเอ็ด
ขอ อุ้ยเหี้ยดาบยาวเกิน
มีอยู่ตรงไหนวะ
เอ่อนั่นแหละมันก็เห็นไง
โอเค เดินมามั่ว
แต่มันก็ลากมาหากูเลยเฮ้ยมึงหมายความว่าไงเนี่ย
ๆไม่เป็นไรกูรออยู่รอซ้อนตูดอยู่ ทันไหมเนี่ยทัน
ทัน พ่อ เรียบร้อย
ตีลมไปหนึ่งช็อต
เอาเฮียแล้วก็กดคลิกขวาหยุดแล้วเขาว่าไงวะ
cancel ไง cancel cancel มึงคิดดีเราไปอยู่ตรงนั้น
เออกูเห็นเพื่อนฮิวอยู่กูเลยเดินมาแต่ว่า
คิดเรื่อยเดี๋ยวมันเดินไปนะครับ
โอเคไปแล้วเฮีย
<laughs> เฮ้ยเพื่อนลมไม้อะไร มึงเดินซูนกันมั่วคือมึงไม่มองหาอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่งก็เดินกันอยู่ในห้องนั้นอะ
เออมันเดินเดินชนกันไปชนกันมาคือมึง
ตลอดไป
killer อยู่ตรงไหนมึงไม่มองเลย อะไรยาคิว
แน่นอนดูทรงแล้ว มึงไปหาเครื่องเหอะเพื่อน จะได้เร็วๆเนี่ย
หรือไม่ก็ไปหาคนอื่น
โอ้ยเฮียเพื่อนใครมันแจ้งเตือนกูละ เฮ้ยเพื่อนมึงส่งภาษามาเฮียอะไรล่ะ
ไอ้นี่รู้สึกว่ามันมีไอ้นี่นะมันมีไอ้ perk แบทแมน
อ๋อกระตืบเครื่องแล้วเห็นออร่า
เออ กูว่าเรียบร้อยกูรอเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมึงรอมึงรออยู่ตรงนั้นมึงรออยู่ตรงนั้น
มันรู้เลย
เจ๊ทันไหม
เฮ้ย
สวยเกือบ
ไม่ทัน เสียดนตรีสัตว์ตัดเมื่อกี้ เอาไอ้เชี่ยลงอีกรอบ
มึงวิ่งไปวิ่งไปกูรอกูรอ
ไปวิ่งออกมาแล้ว
มันระวังตัวจัดเลยมันระวังตัวจัดเลย เออมึงรอไว้มึงรอกูกูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยมันเข้ากำแพงได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันปล่อย เฮ้ยหรือเพื่อนปัดเครื่องต่ออ๋อมันปัดเครื่องมันปัดเครื่องต่อมึงปัดเครื่องได้ไหมนะ
เอาเอาคานเข้าเครื่องอีกเอาเอา เฮ้ย เอ้ยมันระวังตัว มันระวังมันเล่นมันเล่นแบบรัดกูแล้ว
แค่อุ้มเพื่อนแค่อุ้มก็ไม่มีอะไรขึ้นแล้ว
ต้องแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปปั่นเครื่องอะ <laughs> กูว่าอยู่อย่างนั้นทั้งวันอ่ะ มันกูมึงเชื่อกูดิมันไม่เห็นตัวเรามันยิ่งระแวงหนักเลยอะ
สุดๆแล้วคือตอนนี้คือทุกคนปั่นเสร็จหมดแล้ว
อืม กูวิ่งไปเปิดประตูอะ
ถ้ามันมีคนยืนมันมันมันระแวงท่านนั้นอะ
<laughs>
เออคือมันไอ้มันเดินมาดูข้างนอกอะ
ระแวงดิไอ้เหี้ยมุมแบบนั้นมันโดนกูส่องได้มึง
อุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาพี่เจชิปแล้ว ไม่อุ้มใช่ไหมไม่อุ้ม
ไม่อุ้มแต่คือเพื่อนมึงไม่น่าคานอะเอาตรงๆวะกูกำลังจะฮิวแต่แม่งคานไอ้เหี้ยกูเลยฮิวไม่ได้
<laughs> ใครที่เปิดประตูวะ
น่าจะไอ้ผู้หญิงของมันดำอะ มันมีคนเดียวที่มันออกออกไปแล้วเฮ้ยมันอุ้มเพื่อนไปแล้วอะ
มัน
เอ้าไอ้เหี้ยมันมันอุ้มแล้วมาวางข้างกูเลย
เออ
<laughs> อ่าโอเครีครบ
โคไว้เจโคไว้โคไว้โคไว้ครบเสร็จมึงคานไปเลยมึงครบเสร็จมึงคานไปเลยเออคานไปเลยคานไปเลย
ครบเสร็จแล้ว เฮ้ยมันอุ้ม
โอเคอุ้มหยุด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 
ไม่เลยเหรอ
ไปไป ไปไป
เฮ้ยเหี้ยไม่โดนด้วยได้ไงวะ
ไปไปไป แยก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 
ประตูแล้วเหรออ่าได้
ไอ้นั่นไม่ต้องโอ้โหจะช่วยมันดีป่ะวะมึงต้องกับกูต้องมายิวก่อนเจมายิวหน้าประตูได้ไหม
ได้ได้กำลังไปกำลังไป
ไอ้ประตูที่กูเลี้ยวมาเมื่อกี้
อ่าเห็นอยู่ แต่ฮิวฮิวไม่น่าทันป่ะฮิวไม่ฮิวนานอ่ะ เนี่ยมันเดินมาว่ะมันเดินมามันเดินมามันเดินมา
ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ว่ะ
บอดบอด
เฮ้ยมึงไปอุ้มไอ้เหี้ยนั่นก็ได้
ไปไม่ได้ว่ะไปไม่ได้ว่ะไปดีกว่า ไปไม่ได้ว่ะไปไม่ได้กูว่าไม่น่าไปได้แล้วว่ะ